เมริโน่ ไรซ์ ซูบิเมนดี้กองกลางเซตนี้นะ ไม่ลงพร้อมกันได้ไหม คือเห็นแววตั้งแต่นัดเจอบิลเบาในยูฟ่าแล้วอะผักรู้สึกว่าเมริโน่เนี่ยเวลาลงพร้อมไรซ์ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ยิ่งถ้าดูภาพรวมกองกลางอะสร้างสรรค์เกมไม่ได้เลยทุกคน แล้วพอมาวันนี้ก่อนแข่งใช่ไหม เห็นรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงก็คิดในใจเอาแล้วพี่ตากรูรัดกุมอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเอานะลองดูอีกที ลองให้โอกาสดูก่อนเผื่ออะไรอะไรจะดูดีขึ้น สรุปแม่งเริ่มเกมมาอีหลอบเดิมเลย ซึ่งอาร์เตต้าก็ดูจะรู้ตัวนะคะ พอเริ่มครึ่งหลังเนี่ย ก็เปลี่ยนเกมทันทีนะ ถอดเมริโนกับมาโดเอเก้ออก แล้วส่งเอเซ่มาเล่นกลางรุกซาก้าปีกขวาแทน ซึ่งเกมมันก็ดีขึ้นทันตาเห็นนะทุกคน กลับมาที่เมริโน่ก่อน แน่นอนเป็นนักเตะอีกคนที่เก่งนะคะ ทีมชาติก็ฟอร์มดีอย่างที่เห็น แต่ในตำแหน่งวันนี้คือมันไม่ได้อะมันอึดอัดไปหมด ยิ่งกองกลางสามคนเนี้ยไม่มีกลางรุกเลย แล้วตัวเมริโน่เองอะก็ถ้ารับหน้าที่ตรงนั้นก็สร้างสรรค์เกมไม่ได้อะคือเกมแบบเนี้ยเราน่าจะต้องการอะไรที่แบบคล้ายๆโอเดการ์ดคือถ้าจะคิดเอาเมริโน่มาเล่นแบบนั้นแทนก็คือพังนะคะ เนี่ยน่าจะต้องใช้ให้ถูกตำแหน่งถูกเกมอะแต่คาราบาวครับที่เรากำลังจะเล่นก็มีเปอร์เซ็นต์จะได้เห็นเมริโน่เหมือนกัน เพราะว่าเปลี่ยนตัวออกเร็วนะคะ ตอนนี้ก็ได้พักเรียบร้อย ก็เชียร์กันต่อค่ะทุกคน หรือว่าลองเอาเมริโน่ไปเล่นกองหน้าไหม